Banana Family Park กับกิจกรรม Banana Family in Love ขอเชิญผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา วันจันทร์ คอมพิวเตอร์พื้นฐาน วันอังคาร สอนการใช้โทรศัพท์มือถือ วันพุธ สอนงานอดิเรก งานประดิษฐ์ วันพฤหัสบดี ไอทีผู้สูงอายุสำหรับผู้มีพื้นฐานแล้ว วันศุกร์ กายภาพบำบัดสำหรับผู้สูงอายุ วันเสาร์ อบรมวิชาชีพเบื้องต้น สนใจเข้าร่วมกิจกรรมณศาลาปันนี โครงการ Banana Family Park โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
กลับมาพบกับรายการ อารี Society นะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะพบกับแขกรับเชิญพิเศษของรายการเรานะครับ ที่จะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ร่วมกันย้อนประสบการณ์ในวัยเยาว์ของแขกรับเชิญของเราที่ผ่านมาครับ ซึ่งในวันนี้ครับแขกรับเชิญพิเศษของเราก็คือคุณแม่อำพันธ์ นิรันดร์กุลหรือฉายาคุณแม่ปัญญานะครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะเป็นฉายาหรือเปล่าครับคุณแม่ปัญญาถือเป็นฉายาไหมครับ
ค่ะฉายาค่ะ
ฉายาครับ
เป็นฉายาค่ะไปที่ไหนก็ก็เรียกอย่างเงี้ย
ครับผม
ฉายาเลย
ในช่วงสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกว่าคุณแม่แล้วกันนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็อยากให้คุณแม่ช่วยลองเล่าย้อนเหตุการณ์ช่วงวัยเยาว์ของคุณแม่นิดนึงครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนเด็กๆก็ อยู่เมืองจีน
ครับ
อายุสิบเอ็ดปี
ครับ
ก็ล่องเรือมา ประเทศไทย
ที่เขาเรียกว่าเสื่อเสื่อผืนหมอนใบนี่ใช่เลยนะครับ
ใช่ถูกต้องไม่ไม่มีเครื่องบิน
ครับ
มีแต่เรือลำใหญ่ๆ เจ็ดวันเจ็ดคืนถึงจะถึง
ประเทศไทย
ประเทศไทยเรา
ครับ
มาถึงก็ตื่นเต้นญาติก็ไม่มีพี่น้องก็ไม่มี
ฮะ
ก็ไม่รู้จะไปพักที่ไหน
ตอนนั้นมากับใครครับคุณแม่
มากับคุณแม่กับน้อง
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็ มาถึงก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องไปรับจ้างทำงาน
ฮะ
แล้วก็ค่อยๆมาหาแล้วมาอยู่ที่ประตูน้ำ
แรกเริ่มก็มาอยู่ประตูน้ำก่อน
จ้ะอยู่ประตูน้ำก็มาค้าขายอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วอายุสิบแปดปี
ครับ
ก็มี หนุ่มไปขอแล้ว
อ๋อ ก็คือ
<laughs> ก็เลยแต่งงานมาที่ซอยอารี
ครับแต่งงานแล้วก็ย้ายมาที่ซอยอารี
ย้ายมา มาอยู่ที่ซอยอารี
ก็คืออยู่ตั้งแต่สิบแปดปีเลย
จ้ะอายุสิบแปดจ้ะแล้วก็
อายุสิบแปดเลย
ครั้งแรกมายังทำสวนผักอยู่ฝั่งซอยยีกงข้ามเขาเรียกซอยเฉลิมราช
ครับ
อ่าอยู่กองข้าม พออยู่ไม่นานเท่าไหร่ก็ออกมาค้าขายที่ซอยดีฝั่งนี้เลย
ครับ
มาขายสมัยก่อนโอ้โหอยู่ สวนผักนี้ต้องไปหาบน้ำที่ซอย สนามเป้าเนี่ย ต้องไปหาบที่นู่นนะวันหนึ่งได้สองหาบเอง
อืม
ไม่มีรถเลยนะ
ฮะ
มีแต่ต้นกัมปูมีแต่คลอง
หาบน้ำมาใช้ที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช้ที่บ้านเพราะมันยังไม่มีก๊อกสมัยนั้นนะ
ฮะ
ไม่มีก๊อกรถก็ไม่เคยมีเหมือนเหมือนเดี๋ยวนี้นะ
อ่า
มาอยู่ตั้งแต่ ไม่มีรถเลยอ่ะ ซอยลีแล้วก็ออกมาขายของมาขายก๋วยเตี๋ยวมาขายอะไรอุ้ยสารพัดที่ผ่านมาเยอะแยะ
อาชีพที่ทำมาหลัก
มากมาย ใช่หลากหลายเลย
ๆมีอะไรบ้างครับมีขายก๋วยเตี๋ยว
พูดหลายอย่างบอกไม่ถูกเลยสารพัด
เยอะเลยลองผิดลองถูกมาเยอะ
เพราะว่ามัน ใช่ใช่แล้วก็
ครับ
เราไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็ หาค้าขายอย่างเดียว
ครับผม
จนมีลูกมาขายของมาเลี้ยงลูก
อ่ามีลูกทั้งหมดกี่ท่านครับ
สี่ค่ะ
สี่คนนะครับ
ผู้หญิงสองผู้ชายสองค่ะ
หญิงสองชายสองครับ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มาอยู่ซอยรีหมดเกิดที่ซอยรีหมดเลย
อ่าทุกท่านเกิดที่ซอยอารีหมดจนถึงคุณปัญญาด้วย
จ้ะ ซอยรีหมดเลยค่ะใช่
ครับ
ใช่
แล้วก็ ชีวิตคิดว่าเริ่มเริ่มที่จะตั้งหลักได้
ช่วงช่วงที่ลูกชายได้เข้าวงการแล้วอ่ะ
เรื่องที่คุณเป็นก็คือหมายถึงคุณปัญญา
ใช่
ครับแต่ว่าก่อนที่ก็คือในช่วงเด็กๆแม้แต่ลูกๆทุกทั้งสี่ท่านเนี่ยยังเด็กๆอยู่ก็ถือว่ายังยังลำบากกันอยู่
เนี่ย ช่วย ก็เนี่ยลำบากมากเลยอ่ะลำบากสุดๆเลยอ่ะ
ครับ
สุดๆมากๆเลยอ่ะ
นะฮะ
ใช่ ลำบากก็ต้องต่อสู้ชีวิตเลี้ยงลูกไป
ครับ
ทุกทุกทุกวันก็ต้องไปหาอะไรมาขาย แล้วดีว่าเออเราดีเลี้ยงลูกได้ดีสี่คนน่ะดีมาก
อ่า ครับ
ช่วยกัน
อ่า
อายุมันขึ้นสิบอายุสิบกว่าขึ้นมาก็ช่วยเราละ
ก็ช่วยค้าขายที่บ้าน
ช่วยใช่ ช่วยกันทุกคน ทุกคนน่ารักมาก
อ่า
ว่าช่วยกันสอนลูกอยู่ได้บอกว่า
ครับ
เราต้องซื่อสัตย์
ฮะ
จะได้เป็นคนดี
ครับ
ถึงจะมีทุกวันนี้
อืมแล้วช่วงนั้นครับในสมัยที่อยู่ชุมชนอารีนะครับสภาพแวดล้อมบรรยากาศ ตั้งแต่อายุสิบแปดที่มาอยู่เลยคุณแม่จนถึงลูกๆค่อยๆเรียนเรียนจนจบไปเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
อ่า ก็มันก็มีเปลี่ยนแปลงแรกๆมาอยู่มันก็มีแต่มันป่า
ฮะ
มีลำคลอง
อ่า
มีต้นกำปู
ฮะ
มาอยู่มา ก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงมีแบงค์มา แบงค์มาสร้าง
ธนาคารมาเปิด
ต้อง มาแบงค์ธนาคาร
ฮะ
มามาสร้างแล้วก็มีสะพานลอยช่วงนั้นก็ยังค่อยๆจะดีขึ้น
อ่า
ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
ผู้คนเยอะหรือยังครับคึกคักหรือยังฮะ
ยังยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็มาเยอะไม่ไม่กี่ปีตอนหลังนี่ก็มีอำเภอมีที่เขาเสียภาษีก็เรียกอะไรอ่ะ
อ่า
นั่นมาเดี๋ยวนี้คือค่ะ
กระทรวงก็มาเปิด
กระทรวงจะมาเปิดอะไรพวกนี้
ก็เริ่มที่จะคึกคักมากขึ้น
เออใช่ ก็อยู่กันทุกคนแบบ ว่าซอยเรียมันเอื้อเฟื้อกันอ่ะ
อ่า
เอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ อืมครับผมแล้วความผูกพันในชุมชนอารีนอกจาก
อืม
ความผูกพันในเรื่องของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในส่วนนี้และในส่วนน้ำใจตรงนี้แล้วเนี่ยมีความผูกพันในรูปแบบอื่นๆบ้างไหมครับ
ก็ก็มีมั่งนะเพราะว่าข้างเพื่อนบ้านอะไรทุกคนก็ดี
รู้จักกันหมดมันเป็นชุมชนเล็กๆใช่ไหมอ่า
รู้จักกันหมด ใช่ ใช่ เวลาว่างมีโอกาสก็คุยกัน
อืม
มีอะไรก็บอกกันช่วยเหลือกันเราจะไปทำบุญบอกกันเขาก็มาช่วยอ่ะฉันไม่มีเวลาไปเธอไปทำก็ฝากไปทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เป็นความผูกพันที่มีกับเพื่อนๆในชุมชนเรา
ใช่ผูกพัน ใช่
นะครับ
ใช่
คุณปัญญาเริ่มเข้าวงการแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
นะฮะ ช่วงนั้นนี่ครับ
ช่วงช่วงเขาลืมตาอ้าปากได้เราก็เลยไปหาที่ทำบุญแล้วเราไม่ต้องหาเงินแล้วนี่
อ๋อ
เราก็ไปหาทำบุญแล้วตอนนี้
ครับ
เขาชวนไป อะไรอ่ะคนไทยเชื้อสายจีนไปกับทหารนายทหารอูกรมทหารทุกที่ไปหมดเลย
ทำบุญเป็นช่วง
อืมแล้วก็น้ำท่วมเนี่ยนั่งเครื่องบินทหารไปแจกของแจกอะไร
อ่า
ไปแจกเขาโอ้ยมันมีความสุขไอ้ช่วงนั้นนะนะ
ครับ
ตอนนั้น
ตอนนั้น